เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะครับผมจะพามารีวิวรถออโต้เข้าใหม่นะฮะภายในร้านนะ เป็นรุ่น MALAGUTI MADISON 150 นะฮะหรือว่า 150 cc นะครับผม คันนี้สวยๆเลยนะครับลูกค้านะรถเดิมๆเลยนะฮะ สวยๆนะฮะชุดสีนะเป็นสีขาวนะฮะสวยๆแบบนี้คอนโซลดำๆนะฮะประมาณนี้เลยนะครับตัวรถนะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมเลยนะฮะคันนี้เลขไมล์นะอยู่ที่ 28,000 โลเพียงเท่านั้นเองนะฮะคันนี้เป็นกุญแจ keyless นะ ไฟหน้า LED ชิวใหม่เบิกมาให้ใหม่สวยๆเลยนะฮะลูกค้า ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะครับผม รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะฮะอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับตามการใช้งานเลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับ เครื่องข้างเดิมนะฮะข้างไม่ดังควันไม่ไหลระบบไฟติดครบนะ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะใครที่กำลังมองหารถออโต้ขับขี่สบายๆและราคาไม่แรงผมแนะนำเลยเห็นไหมเลขไมล์28,000 โลเท่านั้นเองนะฮะเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะฮะเครื่องไม่ดังควันไม่ไหลรถพร้อมขับขี่นะเจ้าคันนี้ได้เป็นกุญแจ keyless มาให้ด้วยนะครับผม หากใครสนใจนะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับผมนะช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ